เพราะที่ผ่านมาเขาบริหารมาแล้ว2 ปี เพื่อไทยอ่ะทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ย จนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ตอนใหม่ๆโอ้ยต้องแก้ทันทีมันมีปัญหาหมอกหมม มาจนถึงวันนี้คำพูดเดิม หนังเรื่องเดิม นะแล้วก็บอกจะแก้ได้ทันที นะตอนอุ๊งอิ๊งหาเสียงบอกเพื่อไทยมาปุ๊บจัดการทันทีน้ำไฟลดทันทีลดหรือยังฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรแล้วก็ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับที่ออกมาแสดง vision นะครับซึ่งทำให้เราได้เห็นชั้นความคิดว่าทั้งสองคนคิดอย่างไร
อีกอันหนึ่งที่ผมแย้งแกไหนพูดก็พูด
อืม
แกพูดถึงเศรษฐกิจที่อยู่ใต้ดินเนี่ย
เออ
เป็นครึ่งหนึ่งของ GDP
50%
ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ยกขึ้นมาพูดกันมาก ไม่ว่าจะใต้ดินหรือบนดินเนี่ย มันมาเจอกันที่ payment system
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันต้องออกมาเป็นตัวเงินในสถาบันการเงินแต่ว่ามันจะเสียภาษีไม่เสียภาษีได้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่ว่า GDP เราตอนนี้สมมุติว่า19ล้านล้านเรามี GDP อีกประมาณ8ล้านล้าน
อยู่ข้างในข้างล่าง
อยู่ข้างหน้ารวมเป็น27ล้านมันไม่มีทางใช่แบบนี้เด็ดขาดเลยแต่ว่าคำอธิบายเป็นนักทำให้คนถ้าเราเอาขึ้นมาบนดินน่ะ
พูดบ่อย พูดบ่อยๆจนคนเชื่อไง
อืม
จนคนคิดว่า
ผมก็เชื่อ
ทุกเวที
เศรษฐกิจไทยไม่ใช่19ล้านล้านนะ
อ่า
มัน28ล้านล้านนะเฮ้ยมันคนละเรื่องกันถ้า28ล้านล้านไอ้หนี้สาธารณะหายไป
มันจะมา
มันจะใช่ไหมคุณจะ
ใช่ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยคือ
แกจับแต่แกพูดทุกเวทีไงจนกระทั่งคนเชื่อว่าเป็นความจริงไง
<laughs> คือเกรไม่พูดเดียวคือคนของรัฐบาลก็พูดย้ำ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 จนเป็นความเชื่อ่
มันไม มีข้อมูลที่พิสูจน์แต่
ฮะ
อืม
วิธีคิดของผมก็คือว่า แม้แต่คนค้ายาเสพติดอ่ะ
ครับ
อืม
มันก็ยังต้องเก็บเงินสดไว้ที่บ้าน
เงินต้องผ่าน <laughs>
เออ
มันต้องมีเงินเก็บไว้ที่บ้านใช่ไหม
อ่า ครับ
เออ
หรือไม่มันก็ต้องไปซื้อทองถ้ามันไปซื้อทองเงินนี่มันก็ต้องไปที่ร้านทองมันต้องอยู่ในระบบอ่ะ
มันก็เข้าระบบต้องเข้าระบบ ซื้อคอนโดก็ต้องเข้าระบบ
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยผมถามแบงค์ชาติแบงค์ชาติบอกเดี๋ยวนี้ด้วยเหตุที่เราใช้เงินสดน้อยลงเนี่ยพิมพ์แบงค์น้อยลงนะครับ
อ๋อ
อืมใช่ไม่ต้องใช่
มันไม่ต้องพิมพ์แบงค์คือธนบัตรที่หมุนเวียนเนี่ยไม่ต้องคือ
อ่าอ่า
มันมีหมุนเวียนแต่มันหมุนเวียนผ่านมือถือแล้วมันไม่ต้องเป็นออกจากบัญชี
ครับ
A ไปบัญชี B มันไม่ใช่ถือเงินสดเดินอย่างนี้ใช่ไหม
พี่ติ่งคุณทักษิณพูดอีกแล้วพี่เวทีใหญ่ด้วยปลดล็อกอนาคตประเทศไทยสู้วิกฤตโลกวิกฤตโลกหนักๆตอนนี้เลยนะกับประเทศไทยนะ
อ่า อืม
ภาษีทรัมป์ตกลงได้เท่าไหร่
โอ้โหคุณไม่ต้องพูดหรอกคือคุณทักษิณเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วพูดที่เนชั่นมา week นี้พูดที่อสมท เดี๋ยว week หน้าจะไปไทยรัฐไปช่อง7ไปช่อง3หรือเปล่าไม่รู้ แต่ประเด็นก็คือเริ่มพูดวนแล้วก็คือชมตัวเองชมลูกตัวเองบอกว่าโอ้โหตอนตัวเองกลับมาเนี่ยเพื่อนที่สิงคโปร์บอกกลัวเลยนะ
พี่ถ้าพี่พูดอย่างนี้คล้ายๆตอนฮุนเซนพูดเลยนะ
ก็พูดวนไปวนมาแล้วคือแบบกลัวประเทศไทยเลยคุณทักษิณกลับมาพอนายกแพทองธารถูกสอยเพื่อนบอกว่าอย่างนี้ไม่กลัวแล้วคุณทักษิณก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพอกำลังจะทำอะไรให้มันดีขึ้นประเด็นสำคัญก็คือคุณทักษิณเนี่ยจะบ่นทำไมก่อนตัวเองเป็นรัฐบาลมา2 ปีแล้วไอ้ที่ทำไม่ได้เนี่ยอย่าไปอ้างนู่นอ้างนี่เลยคือทำไม่ได้หรือเปล่า
ลูกเป็นรัฐบาล
ลูกเป็นนายกเป็นรัฐบาลอยู่นะเขาเพิ่งมาพักงานไม่ถึงเดือนนี่เองนะและเรื่องคุณฮุนเซนเหมือนเดิมก็ด่าฮุนเซนกระทบไปภูมิใจไทยบอกว่าฮุนเซนเนี่ยนะเดี๋ยวนี้คนไทยไม่รักกันไปฟังพวกเขมรแล้วดูผู้นำมันเนี่ยโคตรไร้จริยธรรมเลยแล้วก็มีพรรคหนึ่งที่เพิ่งออกจากรัฐบาลไปเนี่ยมาบอกว่าเราขายชาติคำถามคือเป็นคนเขมรหรือเป็นคนไทยคนเขาก็ถามว่าคุณก็รู้ว่าฮุนเซนไร้จริยธรรมมึงเป็นเพื่อนกับเขามาได้ไงวะ40 ปี ย้อนตัวเองก็ไม่มีอะไรเก่งเท่าทักษิณแล้วครับ
หยุดหยุดหยุดสวัสดีครับพี่น้องชาวเดอะ FC ว่าไทยทุกท่านครับจึงรุ่งเรืองกิจการละครเขาจะมาแสดงละครเรื่องอะไรกันไปรับชมดูครับ
ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า
ถ้าเราตัดอคติและสิ่งที่ไม่เป็นจริงออก วันที่ตั้งอนาคตใหม่ เราพูดถึงอะไรครับ
ครับ
เราพูดถึงปฏิรูปกองทัพแก้รัฐธรรมนูญอาจารย์ปิยบุตรพูดในที่สาธารณะ ไม่แก้112
ครับ
นี่คือข้อเท็จจริง
จำไม่ได้แล้วครับ
เปิดได้ครับใครจำไม่ได้นะครับลองเปิดดูนะครับ
ธนาธรบอกว่าใครจำไม่ได้เดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้พี่น้องดูกันครับว่าธนาธรเคยพูดอะไรไว้เขาบอกว่าตอนตั้งพรรคอนาคตใหม่เขาไม่เกี่ยวกับเรื่อง112เขาไม่เคยพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันแต่ผมยืนยันว่าไอ้3ตัวนี้ที่ออกมาตอนแรกที่เปิดตัวออกมาพรรคอนาคตใหม่อีช่อไอ้บูดไอ้ทอนมันพูดเรื่องปฏิรูปสถาบันและยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112แน่นอนความจำผมแม่นและผมไม่ใช่จำแม่นอย่างเดียวผมมีหลักฐานมาให้พี่น้องได้รับชมกันด้วยครับสิ่งที่ผมนำมาให้พี่น้องดูอันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่และต่อเนื่องมาจนถึงพรรคก้าวไกลแล้วมีพิธาเข้ามารับช่วงต่อในช่วงนั้นอีช่อโดนตัดสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องไปพูดถึงสถาบันจนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีแต่ธนาธรบอกโอ้ยไม่เคยพูดเลยก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่มาพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปในปี 2563 ธนาธรบอกว่าด้วยความมุ่งมั่นอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่ยังคงดำรงอยู่และต่อเนื่องไปถึงพรรคก้าวไกลแล้วธนาธรก็ไปเชิญชวนคนเข้าร่วมกับม็อบปฏิรูปสถาบันแล้วงานนี้จะได้รู้ว่าลิเกคณะจึงรุ่งเรืองกิจแสดงเก่งหรือไม่
ถ้าเราตัดอคติและสิ่งที่ไม่เป็นจริงออก วันที่ตั้งอนาคตใหม่ เราพูดถึงอะไรครับ
ครับ
เราพูดถึงปฏิรูปกองทัพแก้รัฐธรรมนูญอาจารย์ปิยบุตรพูดในที่สาธารณะ ไม่แก้112
สุดท้ายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์กับหลักการประชาธิปไตยไปด้วยกันได้ นี่คือสิ่งที่ต้องทำนี่คือการเดินทางที่จะต้องใช้เวลาอีกยาวนาน เพื่อที่จะบรรลุถึงจุดนั้น วันนี้เปิดประตูบานแรก วันนี้เดินก้าวแรกไปด้วยกัน เสียงของเราส่งไปดังๆให้ถึงผู้มีอำนาจได้ยิน ว่าเห็นหัวกูบ้างว่าเราจะไม่ยอมเป็นไทย ว่าเราจะไม่ยอมอยู่ในสังคมที่เหลื่อมล้ำเราจะไม่ยอมถูกขูดรีดเราจะไม่ยอมให้พวกคุณอ้างการขูดรีดเป็นบุญคุณอีกต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณมาก วันนี้ อยู่ที่นี่ร่วมกันเดินก้าวต่อไปร่วมกันให้กำลังใจนักศึกษาร่วมสู้พร้อมกับนักศึกษาที่เขากล้าหาญออกมานำการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยกันขอบคุณทุกคนเดินก้าวไปด้วยกันครับยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงไปม็อบ3 นิ้วไปบอกคนให้ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้เด็กตอนนั้นม็อบเอาเรื่องปฏิรูปสถาบันยกเลิก112จำได้ไหมล่ะมีแล้วต้องพิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ก็ไม่ต้องมีอ่ะ
ครับคุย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  คุย
ทุกครั้งที่เราเป็นรัฐบาล เราทำให้เศรษฐกิจและชีวิตของพี่น้องกลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้ง ทุกครั้งค่ะ
คนไทยเนี่ยไม่มี hope
ไม่มี hope นี่แหละครับ
วันนี้เราต้องเอา hope กลับมาให้คนไทย ผมพยายามจะพูดเพื่อให้คนไทยมี hope แล้วผม ไม่เคย มองอะไรยาก
แต่ถ้าเราไม่อยากตายจน เราขยันหมั่นเพียร แต่เรายังต้องตายจน นั่นคือความผิดของรัฐบาลค่ะ
ดิจิตอลวอลเล็ต จบแล้ว ไม่ได้ทำ นะครับ
ไม่ได้จบฮะ
จบครับ
ทำไปบางกรุ๊ปแล้วแต่วันนี้ ต้องโฮเงินไว้เพราะเจอภาษีทรัมป์เข้าไป
ทำไมตอนนั้นถอดใจไม่กล้าทำต่อครับ
ตังค์ไม่พอจริงๆแล้วเนี่ยเพราะเราจะต้องเก็บเงินไว้เพื่อแก้ปัญหาวันนี้ถ้าเราจะเพิ่มเพดานหนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ควรทำ
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลประเทศไทยเปลี่ยนทันทีปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์3 ป.คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
การแสดงวิสัยทัศน์เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับของทักษิณชินวัตร ของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นะก็นักวิเคราะห์ก็พูดออกมาเหมือนกัน นะว่าทั้งสองคนเนี่ยขี้โม้นะพูดก็วนๆอยู่ที่เดิม นะแล้วก็พูดในสิ่งที่เรียกว่าเป็นไปไม่ได้ นะครับแล้วก็ยังมาพ่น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 โดยเฉพาะทักษิณซ้ำซ้ำซ้ำอยู่ที่เดิมในขณะที่ธนาธรก็พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี หากถูกปลดล็อกถูกตัดสิทธิทางการเมืองนะฮะและจะจัดสรรให้สถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะให้เข้ากับช่วงสมัยเวลาไม่ต่างอะไรกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่เคยพูดไว้ และยังบอกว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับจะส่งผลต่อทำให้สภาวะเศรษฐกิจนั้นตกต่ำ ในขณะที่ทักษิณก็แสดงวิชั่นออกมาแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอัน นะฮะ ก็เหมือนอย่างที่ว่านะฮะไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ประเด็นที่น่าสนใจในเชิงงานสังเคราะห์ก็คือว่า ถ้าเราจับหลัก นะครับเชิง vision หรือวิสัยทัศน์หรือชั้นความคิดของทั้งสองคนตรงกันเป๊ะเลย ตรงกันเป๊ะตรงไหนหรือเปล่าฮะลอกชาวบ้านลอกชาวบ้านคือใครต่างประเทศ นะครับธนาธรก็จะมุ่งไปเรื่องของน้ำประปงประปานะที่ผ่านมาเรื่องน้ำประปาเนี่ยก้าวไกลเคยชนะมานะครับในหลายพื้นที่ ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้นะไปแก้น้ำประปาสุดท้ายก็แก้ไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ และธนาธรจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีพูดอย่างเดียวประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ให้พ่อไม่ไหว้พ่อไหว้แม่ไม่ไหว้ญาติพี่น้อง นะฮะทุกคนก็ถือว่าเป็นชนชั้นเท่ากันหมดนะที่ผ่านมาธนาธรเขาก็เคยอยู่ชมรมคอมมิวนิสต์ก็พยายามจะยึดความเท่าเทียม แต่ปากนี่ก็อ้างประชาธิปไตย นะครับในขณะที่วิสัยทัศน์ของธนาธรในการจะพัฒนาประเทศเนี่ยก็พูดสวยหรูอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่า เอาของต่างชาติมาทั้งนั้นเลย นะฮะในขณะที่ทักษิณชินวัตรเหมือนกัน นะบอกว่าจะสร้างพื้นที่สีเขียวจะถมทะเลจะทำอะไรนะโซลาร์เซลล์ขึ้นมาถมทะเลก็ไปก๊อปปี้ต่างชาติมาจริงๆไอ้เรื่องถมทะเลนะจริงๆปัจจุบันเขื่อนต่างๆจำนวนมาก นะครับ ก็มีการทำโซลาร์เซลล์อยู่แล้วบนเขื่อนฮะไม่รู้ทักษิณไปอยู่รูไหนมานะครับก็เลยไม่รู้ นะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยยิ่งง่ายมากเลยนะ ทุกวันเนี้ย ที่ทักษิณพูดเนี่ยจะต้องสร้างใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่ธนาธรก็จะสร้างใหม่ สร้างใหม่ก็คือว่าเอาเงินของใครเอาเงินทักษิณเหรอก็ทำดิใครว่าอะไรเอาเงินทักษิณนะ ฮะ แต่นี่จะมาเอาเงินพวกเราแล้วจะไปสร้างใหม่คำถามคือใครได้ค่าคอมมิชชั่น แล้วเงินส่วนนี้เป็นเงินอะไรเอาหนี้ของเราไปทำอีกเพื่อเพิ่มหนี้อีกแล้วบอกว่าหวังว่าข้างหน้ามันจะได้คุณสวนเชื่อไหมมันจะได้ นะแต่นักวิเคราะห์ทุกราย นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งช่อง 9วีระเองสุทธิชัยเองคนดังๆเองเขาไม่เชื่อในขณะที่ช่อง 8อะไรเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อ นะผมเองก็ไม่เชื่อ นะเพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะที่ผ่านมาเขาบริหารมาแล้ว2 ปี เพื่อไทยอ่ะทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ย จนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ตอนใหม่ๆโอ้ยต้องแก้ทันทีมันมีปัญหาหมอกหมม มาจนถึงวันนี้คำพูดเดิม หนังเรื่องเดิม นะแล้วก็บอกจะแก้ได้ทันที นะตอนอุ๊งอิ๊งหาเสียงบอกเพื่อไทยมาปุ๊บจัดการทันทีน้ำไฟลดทันทีลดหรือยังฮะ คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันเป็นไงฮะ แม่ค้าร้านตลาด สบายดีหรือยัง นะมีกินมีใช้หรือยัง สิ่งเหล่านี้เขาเป็นคำตอบนะฮะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักก๊อปปี้ ไม่มีหลักคิดไม่มีแนวคิดของตนเองเพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับมีแต่สิ่งที่เรียกว่าราคาคุยยิ่งคุยก็ยิ่งพังนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ